เราทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะบอกประโยชน์ของเครื่องมือ
ค่ะ
ข้อควรระวังของเครื่องมือ สิ่งที่ผู้ป่วยควรจะรับรู้ว่าเขาได้รับการรักษาเครื่องนี้
อืม
แล้วเขาควรจะรู้สึกอะไรประมาณไหน ค่ะน้องกันพลูวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับโรค myofascial pain นะคะ
ใช่ ค่ะ
โรคที่พบเจอได้มากมายตอนนี้นะคะ แล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการโรค myofascial pain นะคะ แล้วก็ result ต่างๆที่เราได้แนะนำลูกค้าหรือว่าน้องนักกายภาพหรือคุณหมอที่ใช้เครื่องมือของเรา กลุ่มอาการที่พี่ไปเจอมาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เป็นโรคประมาณ 3 ปีนะ เคสเป็นผู้หญิงทำงานประมาณ 3 ปี
อื ม
นะคะ ที่คลินิกกระดูกและข้อแห่งหนึ่ง หมอวินิจฉัยว่าเป็น myofascial pain แล้วก็มารักษาอยู่เรื่อยๆนะคะ มาสัปดาห์ละครั้ง 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ได้ใช้เครื่อง
อ๋อ
High Power Laser ในการรักษามาตลอด เพราะตอนนั้นคลินิกเหมือนจะเพิ่งซื้อ shockwave มาใหม่ๆ ยังไม่ได้ทดลองทำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อยังมีเป็นเลเซอร์ตัวเดียวอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเคสนี้ก็รักษามาหลายครั้งแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะด้วยเลเซอร์
ก็มาประจำอยู่ที่คลินิกอยู่ค่ะ เป็นเคสที่มาบ่อยอยู่นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงบังเอิญที่ช่วงนั้นนะน้องฝ่ายขายของเราอ่ะได้ไปนำเสนอ shockwave อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
ได้มีการ add on ตัว shockwave เข้าไปในเคสนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือทางพี่นักกายภาพที่นั่นก็เลือกใช้ shockwave เพิ่มเติมเป็น
ใช่
เครื่องมือที่เสริมเข้าไปใช่ไหมคะอ๋อแล้วตอนนั้นพี่ดาแนะนำยังไงบ้างคะใน
ใช่ใช่ใช่
shockwave แต่เคสนี้ฟังดูไม่ใช่เรื้อรังถูกไหมคะที่คุณหมอบอก
ก็ เข้าข่ายเรื้อรังแล้วนะคะ
เพราะว่าเขากลับไปกลับมาตลอด
ใช่ก็เหมือนกับว่ามันมีอาการปวดรุนแรงขึ้นในบางครั้งอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่แน่ใจตอนนั้นจำรายละเอียดมากไม่ได้ว่ามีเขาเรียกว่ามี
อืมอืมอืมค่ะ
subacute แล้วก็มี chronic มี subacute ร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าสุดท้ายเขาจะไปกลับไปทำ activity เดิมๆเนอะมัน่ก็ไม่แปลกที่จะมีแบบ
ใช ใช่ใช่ กลับ
อาการทับซ้อนอืมค่ะ
มาปวดอีกอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นพี่ดาก็ได้ลงไปดูด้วยนะคะ ได้ลงไปดูลูกค้ารายนี้ด้วย
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเปิดบริษัทใหม่ๆนะบริษัทเก่าอ่ะ ก็เลยได้ไปดูเคสนี้ด้วย แล้วก็ได้ไปแนะนำว่า
ค่ะ
ใช้เลเซอร์แล้วหายปวดเท่าไหร่ล่ะ ก็บอกอ๋อพี่ดาหนูใช้เลเซอร์ 15 วัตต์นะ คนไข้หายปวดแค่ประมาณ 30% พี่ก็เลยบอกว่าทดลองไหมล่ะ
อืม
combine หรือ add on ตัว Radial Shockwave ไปดูไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
มีเทคนิคที่ปลอดภัยนะคะ
ม
ตอนนั้นอะเทคนิคที่อาจารย์ปานวิทย์แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเราสอนมาค่ะ
อ๋อเพราะว่าพี่นักกายภาพน่าจะกังวลเพราะว่าบริเวณที่ คนไข้เคสเนี้ยปวดอ่ะมันคือ่ใกล้ๆแถบท้ายทอยมีหลังตรงนี้ใช่ไหมคะมีปอดอีกเพราะว่าตัว
ใช
shock wave มันจะมีข้อควรระวัง
ใช่เขาจะค่อนข้างกลัวใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นพี่ดาแนะนำว่ายังไงบ้างนะคะ
ก็แนะนำให้ยิงในความแรงที่ต่ำใช้ประมาณถ้าเกิดว่าเขาเรียก1บาร์เนาะ
อ่าค่ะเป็นหน่วย
มันจะมี1 ถึง6บาร์เป็นหน่วยเรียกของคลื่น radial shock wave อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำให้ยิงในจุดที่คนไข้รู้สึกว่าปวดเยอะ เขาเรียกว่า subacute อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ในบริเวณนั้นก็ใช้1บาร์ใช้ความแรงค่อนข้างต่ำสุดละ
อ่า ค่ะ
ในเครื่องที่ปรับได้ไม่ต่ำกว่านั้นนะคะ ก็ใช้1บาร์แล้วก็ยิงแค่ประมาณ 100-200 ช็อตให้น้องนักกายภาพแบบเขายิงแล้วเราแค่ยืนแนะนำเขาว่าแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ใช้หลังจากที่เขาลงเลเซอร์หมดแล้วนะคะเขาสแกนเลเซอร์หมดแล้วทั้งคอทั้งบ่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาอยากจะให้คนไข้แบบประทับใจเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะก็รู้สึกว่าจริงๆมันน่าจะเปอร์เซ็นต์ของความรู้สึกมันน่าจะดีขึ้นได้อีกดูจากอาการใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยความที่เราผ่านประสบการณ์มานานมากช่วงนั้นก่อนที่จะมาเปิดบริษัทก็โห7-8
อืม
ปีอะค่ะที่มีประสบการณ์ในการแบบไปเป็น instructor
อืมค่ะไปแนะนำ
เรื่องของการใช้ โฟกัสนะคะการใช้โฟกัส shock wave ด้วยซ้ำไปตอนนั้นนะคะ
ค่ะจากวิธีที่เรียน อ๋อแต่อันนี้เป็น
เราก็เลย
radial
เป็น radial เราก็เลยบอกทดลองดูสิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิงในจุดที่เป็น chronic ที่มันไม่ได้เจ็บมากไม่ได้เจ็บแบบจี๊ดมากอะไรเงี้ยก็ยิง
อืม
ตำแหน่งนั้นก็อาจจะใช้2บาร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ใช้จำนวนช็อตก็ไม่เยอะอีกค่ะประมาณไม่เกิน500ช็อต
อ๋อก็คือในเคสนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งทรีทเมนต์ก็คือแค่500ช็อต500 นัด
ในตำแหน่งที่มัน chronic อะค่ะสมมุติว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรหลังด้านซ้าย
อืมค่ะ
500ช็อตด้านขวาที่มันมีเหมือน subacute ก็ 200-300 ช็อตอะไรเงี้ย
อื
ยิงหลังจากที่ใช้เลเซอร์แล้วความปวดลดลงแค่
ม
30% แต่หลังจากที่ใช้ radial shock wave ยิงเพิ่มขึ้นคนไข้ความปวดลดลงใน session นั้นนะคะถึงเกิน
อืม
50%
โอ้
เกิน 50% แล้วก็น้องนักกายภาพที่ประจำอยู่ที่นั่นเขาบอกว่าโหขอบคุณพี่ดามากเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาใช้เทคนิคนี้ร่วมด้วยตลอดเลยเขาบอก
กลายเป็นเทคนิค combine เครื่องมือด้วย High Power Laser กับ Radial
ใช่แต่ว่ามีข้อควรระวังนะคะในการยิ
เป็นโปรโตคอล อืมนั่นสิคะ
ง shock wave มี คนเตือนเสมอว่าเรายิงอย่าจ่อเด็ดขาด ถ้าเรายิงหลังหรืออะไรพวกนี้ห้ามจ่อเด็ดขาดเพราะว่าบริเวณที่ มีแบบ
ช่องว่างใช่ไหมคะอืม
ช่องว่างข้างในเป็นปอดเป็นอะไรเงี้ยเส้นเลือดเป็นปอดอะไรเงี้ยต้องระวังมากๆเลย
อืม ค่ะเพราะว่าจริงๆ
นะคะ
shockwave มันเป็นแรงกระแทกเนาะเป็นปั๊มลมแล้วยิ่งพอเป็น radial มันเป็นลมอัด
ใช่ ใช่เป็นแรงอัดเลย
อย่างเดียวเลยค่ะ
เป็นแรงอัดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมายิงแล้วก็อัด หรือจ่อนานๆแล้วเรารู้สึกจะไออะไรเงี้ยเราต้องรีบบอกว่าเราไม่สบายแล้วนะ
อ๋อแสดงว่านี้เป็นข้อควรระวังเลยว่าถ้าใครไป ทดลองใช้การรักษาด้วยเครื่อง radial shockwave ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่ามีอาการไอจุกๆแน่นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ จะรู้สึกจะไอหรือจุกหรือแน่นอะไรเงี้ยก็
โอ้นั่นแสดงว่าต้องรีบแจ้ง
เริ่มอันตรายละเริ่มต้องรีบแจ้งอันนี้เป็นความรู้ที่คุณหมอ
อืม ค่ะ
สอนเรามาตลอดเนาะเป็นอาจารย์ที่คอยสอนเทคนิคให้กับทีมน้องนักกายภาพในทีมเรามาตลอด
อืม อืมใช่ค่ะ
ต้องเป็นข้อควรระวังมากๆเลยถามว่าเราไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่เราจริงๆนะคะ แต่ใน วงการกายภาพบำบัดเขาก็ใช้กัน radial shock wave ในการยิงแก้
อืม
myofascial pain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคลายกล้ามเนื้อพวกนี้
เขาก็ใช้กัน ขึ้นอยู่กับเทคนิคจริงๆค่ะ เราจะยิงยังไงให้ปลอดภัยสูงให้ได้ผลแล้วก็
อืม
combine กันยังไงอันนี้เราไม่ได้พูดถึงการรักษาวิธีอื่นนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งมีอีกเยอะแยะมากมายเราไม่ได้ว่ากัน
เยอะมาก
การรักษาโดยวิธีอื่นที่แบบมีฝังเข็มมีนวดอะไรอย่างเงี้ยใครฝังเข็มหายก็ฝังเข็ม
อื ม
ใครนวดหายก็ไปนวดนะคะ ใครทำอย่างทุกอย่างไม่หายแล้วก็มาใช้เครื่องมือดู เครื่องมือคลินิกนี้ไม่หาย ก็ไม่ใช่ว่าเครื่องมือไม่ดี เราต้องดูว่าเทคนิคเป็นยังไงอีก เราก็อย่าเพิ่งยอมแพ้เนาะ
อืมค่ะ
พี่ดาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรเลย ถ้าสมมติอันนี้ไม่หายเหรอ ฉันก็ไปหาคลินิกอื่นลองดูเป็นคนที่ใช่ค่ะ
อืมเพราะว่าเครื่องใช่ไหมไม่ยอมแพ้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าในเครื่องมือมันเป็นเทคโนโลยีมันมีฟิสิกส์
อือฮึ
ที่มันส่งผลกับร่างกายแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะพอเข้าใจตรงนั้นแล้วเรามีเทคนิคที่มันสอดรับกับ
ตัวโรค
ตัวโรคด้วยมันก็เลย
ใช่
ทำให้เห็นผล
ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนอื่นพี่ว่าเรานักกายภาพหรือว่าน้องๆหรือว่าใครก็ตามเนี่ยหรือว่าแพทย์ก็ตามเนี่ยต้องเข้าใจ
ค่ะ
mechanism หรือเข้าใจว่า shock wave เนี่ยมี mechanism อะไร
อืมค่ะเรายิงเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปเกิดอะไรต้องรู้ตรงนั้นก่อน
นะคะ ใช่ต้องรู้ต้องมั่นใจด้วยเหมือนเรามั่นใจว่ายาตัวเนี้ยสามารถแก้อะไรได้อะไรเงี้ยรักษาอะไรได้
อืมอืมอืมค่ะ
ลักษณะอย่างนั้นเลยพอเราเชื่อมั่นในเครื่องมือเราก็จะใช้กล้าที่จะใช้งานแล้วก็เราก็จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจน
อืมค่ะ
แต่ใดๆก็ตามที่เรามาแชร์เรื่องเครื่องมือกันวันนี้นะคะเราก็เชื่อว่าคนเราอ่ะถ้าเราใช้ร่างกายนะคะเราใช้วิถีชีวิตเราอะทำให้ร่างกายสมดุลกล้ามเนื้อแข็งแรง
อ่า
อาการปวดพวกนี้ก็จะไม่มี
ค่ะเป็นการดูแลตัวเองแบบระยะยาว
นะคะ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นบางคลินิกที่เขาสอนให้เราออกกำลังกายสอนให้เราฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงทำ manual ให้เราอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าทำใช้
อืม
manual therapy อะไรพวกนี้เราไม่ได้ไปเสร็จอะไรพวกนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดพวกนี้ทั้งหมดทั้งปวงแล้วไม่หายก็คือเราถึงจะพึ่งพาเครื่องมือนะคะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะแล้วก็เครื่องมือก็เป็นการดูแลเพื่อเร่งระยะการฟื้นฟูเนาะแล้วก็อย่างที่พี่ดาบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ดูแลโครงสร้างเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในความสมดุลให้ดีหรือว่าไม่ได้ระมัดระวังพฤติกรรมใช่ไหมคะที่มันจะกระตุ้นให้อาการหรือว่าปัญหาของกล้ามเนื้อกระดูกหรือข้อต่อต่างๆกลับมาเป็นซ้ำอีกเนี่ยมันก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็กลับมาเป็นซ้ำได้
วนเป็นลูปเลย
กลับมาเป็นซ้ำได้บางคนบอกว่าอ้าวแสดงว่าฉันกลับมาเป็นซ้ำอีกแสดงว่าเครื่องมือนี้ก็ไม่ดีละสิ
<laughs> ใช่
เขาไม่เข้าใจวงจรของโรคต่างๆถ้าเกิดเราไปใช้พฤติกรรมแบบเดิมเราก็กลับมาปวดแบบเดิมนะคะอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นี่คือเขาถึงบอกว่าหมอนวดก็ไม่มีทางที่จะไม่มีงานทำถ้าบางคนเขาติดการนวดก็จะมีการไปนวดตลอดเวลาที่จะบรรเทาอาการ
อืมค่ะ
นะคะถ้าไม่มีอาการเสื่อมจากคออะไรพวกนี้เป็นการปวดของกล้ามเนื้อเนี่ยบางทีนวดก็หาย
ค่ะเพราะว่านวดมันก็คือเทคนิคหนึ่งค่ะที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อเหมือนกันแล้วยิ่งถ้าเกิดมันเป็นการเกร็งตึงของกล้ามเนื้อที่ชัดเจนในมัดนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หายค่ะถ้ามันแค่แบบ
อือฮึ
จุดสองจุดสามจุด
ใช่คุณหมอบางท่านที่ฝังเข็มเก่งๆก็ฝังเข็มก็อาจจะหายอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่
หายแน่นอน อ่าค่ะ วิธีการเยอะมาก
ใช่เราไม่ก้าวล่วงถึงเรื่องนั้นแล้วกันเพราะว่าเราไม่ใช่แพทย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เราพูดในเชิงของเครื่องมือนะคะว่าถ้าเครื่องมือเทคนิคแบบนี้เราอย่าเพิ่งไม่หายเราไปทำเทคนิคคลินิกนึงแล้วก็ยิงเราไม่หายแต่เราก็อย่าแบบเขาเรียกอะไร
ค่ะ
give up หรืออย่าคิดว่าเครื่องมือไม่ดี ก็ลองไปลองที่ใหม่ดูซิที่เขามีเทคนิคที่ดูว่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเลเซอร์ก็เหมือนกันถ้าเราทำ
อืมค่ะ
high power laser ก็ไม่ควรยอมรับ high power laser ที่มันแสบผิวมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมร้อนจัดๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่มันก็ต้องเป็นเทคนิคที่รู้สึกอุ่นสบายอะไรเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเคสเมื่อกี้กลับมาที่เคส
แล้วก็
นิดนึงค่ะที่พี่ดาวเล่ามันเรามี High Power Laser เรามี Radio Shockwave แล้วเนอะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยังมีความระมัดระวังประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่ดามีเครื่องมือไหนอีกบ้างไหมคะที่จะช่วยแนะนำในเคสนี้ถ้าสมมุติว่ากรณีที่คิดว่าเรา add on ได้อีกหรือว่าเราเลือกใช้ เครื่องมือเนี่ยเพื่อ ทำการรักษาในกลุ่มอาการที่เคส
พี่ว่าที่น้องถามพี่น้องก็น่าจะพอมีไอเดียอยู่
ที่แชร์
สมมุติว่าคลินิกนั้นไม่มีเลเซอร์คลินิกนั้นไม่มี radial สิ่งที่จะรักษาได้ดีก็ ถ้าเกิดคลินิกเล็กๆเขาไม่มีเครื่องมืออะไรเลยก็จะเป็นอัลตราซาวด์ถูกไหม
อืม
ถ้าไม่มีอัลตราซาวด์ก็จะมี TECAR หรือ RF นะคะ RF ก็จะมีการทำงานที่คล้ายๆกับเครื่องอัลตราซาวด์ถูกไหมคะ จะมีการ contact ผิวหนังเวลาที่เราใช้งาน แล้วก็มีตัว สิ่งที่ใช้สื่อนำไฟฟ้า เพราะว่า RF หรือ TECAR ก็คือเครื่อง กระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าแต่ความถี่เท่ากับคลื่นวิทยุ
อ่าใช่ค่ะฟิสิกส์จะต่างกัน
นะคะ ใช่ฟิสิกส์ก็จะต่างกับคลื่นอัลตราซาวด์ที่เป็นคลื่นเสียงความถี่สูง
ใช่
ที่ใช้เจลผลักลงไปในผิว feeling ของเครื่องอัลตราซาวด์กับเครื่อง TECAR หรือ RF ก็จะไม่เหมือนกัน เครื่องอัลตราซาวด์ก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้าไปโดนกระดูกมันจะเจ็บ
ค่ะ
แต่เครื่อง TECAR เนี่ย เวลาเราได้รับการรักษาด้วย RF หรือ TECAR ตามคอบ่า หรือตามทุกส่วนในร่างกาย มันจะ feel แบบสบายมากเลย
อื
feel เหมือนเราเข้าสปา
ม ฮะค่ะอ
มันจะอุ่นสบายมาก
ุ่น
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ TECAR มาทำเคสพวกปวดคอบ่า มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ feel สบาย
ๆอ๋อ
ใช่ feel สบายมาก แล้วก็ถ้าไม่มีคอเสื่อมอะไรพวกนี้พี่คิดว่ามันก็จะ relax muscle หรือ relax กล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดี
อืมค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จากอาการพวกนี้มันก็จะเป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วเนาะนอกจากว่าจะมีปัญหาที่เขาเรียกว่ากระดูกข้อต่อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
หรือมีปัญหาการกดทับของรากประสาทอันนั้นก็จะอีกเรื่องหนึ่งแหละ
ถูกต้องพี่ชอบคำอธิบายของคุณหมอท่านหนึ่งมากเลย
อืม
เขาบอกว่า กล้ามเนื้อที่ ที่เราปวดมากๆเนี่ยเกิดจากเหมือนให้เรามองถึงว่ามันเป็นฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วฟองน้ำที่ไม่มีน้ำอยู่ข้างในเหมือนถูกบีบนะถูกบีบออกไปหมดอะเหมือนไม่มีเลือดเข้าไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วมันก็ทำให้เราเกร็งแล้วก็ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อธิบายได้เห็นภาพเลย
อืม โอ้แล้วบางทีถ้าเป็นกล้ามเนื้อมาแถวแถวคอค่ะถ้ายิ่งเกร็งยิ่งตึงมากๆมันก็ยิ่งทำให้เราแบบบางทีมีมึนๆเวียนเวียนศีรษะได้บ้างเหมือนกันนะคะอย่างที่พี่ดาบอกมันแบบ
ใช่ใช่ ใช่
ถูกบีบไว้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ พี่จะแนะนำเสมอเมื่อก่อนอ่ะเหมือนเราทีมเราเหมือนกันเวลาเราออกไปแนะนำการใช้เครื่องมือเนี่ยเราก็จะบอกว่าตอนหลังมันมีประเด็นเรื่อง radial shock wave เยอะเนาะเราก็เลยพูดว่าเราก็เลยพยายามที่จะแนะนำว่าถ้ามีเลเซอร์ใช้เลเซอร์เถอะตรงบริเวณคอนะคะที่บริเวณติดกับไรผมอะไรพวกนี้
อืม
กรุณาใช้เลเซอร์เพราะว่าถ้าเราใช้ shock wave มันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ ยิงไม่เป็นก็อาจจะเกิดที่บอกว่าที่มีคนเขียนว่าจะเกิดอันตรายกับประสาทหูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืมซึ่งก็จริงถูกไหมคะถ้าไม่ระวัง
ใช่เราก็เลยใช่แต่ตัว TECAR หรือตัว RF เนี่ยก็จะปลอดภัยสูงมาก
อืมค่ะ
อือฮึ
ก็คือถ้าใช้ด้วยวิธีทั่วไปเลยคือ massage ร่วมด้วยนวดร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
วนๆกันความรู้สึกแค่อุ่นสบายนี่ก็ข้อควรระวังก็แต่แค่ระวังความร้อน
ใช่ burn
หนักอ่ะแล้วจนผิวไหม้เฉย
แต่ TECAR ก็มีข้อควรระวังก็คือถ้าเราเอามาทำคอบ่า ก็ต้องระวังคือทำทุกส่วนแหละต้องระวังหมดเลย คือเครื่องมันเป็นเครื่องเป็นไปกระตุ้นให้ muscle ต่างๆเกิดความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าขึ้นในเนื้อเยื่อแล้วเกิดความอุ่นขึ้นในเนื้อเยื่อความอุ่นนี้ถามว่า
ๆใช่ค่ะ ความร้อนค่ะ
burn ได้ไหม burn ได้
อืม
ถ้าอุ่นที่มากเกินไปผู้ใช้ไม่ระมัดระวังก็เกิดการ burn ของ muscle ได้ burn ของ skin ในทิชชูในระดับลึกได้นะคะ
อืม อืม
คือเครื่องมือทุกตัวต้องใช้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ระมัดระวัง
อืมค่ะ ซึ่งถ้าเข้าใจฟิสิกส์ของมันก็จะแบบว่าไปต่อยอดทั้งเทคนิคการรักษารวมถึงข้อควรระวังได้เป็นอย่างดี
ใช่ใช่ น้องเคยใช้ไหมคะในเคสคอบ่าแบบทำด้วย TECAR หรือ RF อะไรเงี้ยน้องเคยใช้ไหม
เคยค่ะเคยส่วนใหญ่คนไข้ก็จะ feedback ตลอดว่ามัน
อือฮึ
comfort สบายอุ่นสบายแล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดค่ะคือกล้ามเนื้อที่เนี่ย
อือฮึ มันจะ relax
กดลงไปมันจะ
ตอนแรกกดไปนี่จะแข็งแป๊กเลยใช่ไหมคะแข็งมากเลยแล้วก็หลังจากพอใช้
ใช่ค่ะ นุ่มชัดเจนใช่ ใช่ค่ะ
TECAR ก็จะนุ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนใหญ่ตัวหนูเองเป็นนักกายภาพค่ะก็จะค่อนข้างชอบนิก้าเพราะว่ามันใช้เทคนิคร่วมกันกับ
อืม อืม
massage ได้ด้วย
พี่ดาชอบมากเลยจนซื้อไว้เองที่บ้านตัวหนึ่งเลย ไว้ lifting หน้าด้วยไว้ทำตัวเองในจุดที่เราทำตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่านอกจากคลายกล้ามเนื้อมันกระตุ้นคอลลาเจนด้วยตัวนี้
ใช่ มันกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราพูดแค่ท่อนบนพอนะคะ หลังส่วนบนไปถึงคออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆโรคมันเยอะมากเนาะ
ใช่ ใช่ข้างบนเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ลงไปถึงว่ามันมีเรื่องของข้อต่อหรือว่าการกดทับของรากประสาทอีกเพราะมันก็จะมีเครื่องมือที่เหมาะกับตัว
ใช่
เส้นประสาทอีก
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ยังคอบ่าถ้าเกิดว่ามีการกดทับของเส้นประสาทตรงบริเวณคออะไรพวกเนี้ย เราก็มีเทคนิคอีกนะคะของทีมเราก็จะมีเทคนิคยิงรากประสาทยังไงด้วยเลเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะใช่เพราะว่า
เพราะว่าถ้าไม่ได้ยิงรากประสาทอาการบางอย่างมันก็จะไม่หายไป
ค่ะก็คือแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าฟิสิกส์ของแสงอีกต่างหากว่าถ้าเกิดว่ามันชนกับอะไรอย่างเช่นกระดูกอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะ
ใช่ค่ะ
สะท้อนออกไป เลยเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเทคนิคหลบกระดูกหลบ
ใช่ ใช่ใช่
ช่องนู้นนี้นั่นอยู่แล้ว
วันนี้ที่เรามาคุยกันน่ะพี่อยากให้เราตระหนักถึงเรื่องการใช้เครื่องมืออย่างเข้าใจ แล้วปลอดภัยกับคนไข้เนาะ
ค่ะ
ด้วยเทคนิคต่างๆอะไรที่อย่างบริษัทเราก็มีประสบการณ์ในการจำหน่ายเครื่องมือออกไปเยอะมากๆนะคะแล้วเราก็มีทีมที่คุณหมอชมเสมอเลยนะคะตั้งแต่เปิดบริษัทมาปี60นะคุณหมอชมเสมอเลยว่าโอ้โหทีมคุณนี่แบบทำไมถึงสอนได้แบบอย่างเข้าใจได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้นับรวมถึงบออื่นว่าเขาสอนแบบไหนนะคะ เพราะว่าการผิดพลาดในการใช้เครื่องมือมันก็มีเหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าพี่ก็เชื่อว่าความผิดพลาดต่างๆเนี่ยก็ เรา aware ได้หรือเราเตือนตักเตือนกันได้ในกลุ่มของแพทย์หรือนักกายภาพบำบัด เตือนอย่างเขาเรียกอะไรอย่างมี น้ำใจไมตรีต่อกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
พี่ว่าจะเป็นการเตือนอย่างสร้างสรรค์มากๆเลย แล้วก็ผลประโยชน์ก็จะตกไปอยู่คนไข้
อืมใช่ค่ะเพราะว่าหลักๆคนไข้ได้ประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าถ้าเราใช้อย่างเข้าใจหนึ่งปลอดภัยแน่นอนสองพอเข้าใจแล้วก็มีเทคนิคที่ดีอีกก็คือผลลัพธ์มันก็จะดีมากขึ้นอีกหนูว่าก็ประโยชน์ตกที่คนไข้ล้วนๆจริง
นะคะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เราทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะบอกประโยชน์ของเครื่องมือ
ค่ะ
ข้อควรระวังของเครื่องมือ สิ่งที่ผู้ป่วยควรจะรับรู้ว่าเขาได้รับการรักษาเครื่องนี้ แล้วเขาควรจะรู้สึกอะไรประมาณไหน
ใช่ค่ะ
อะไรเป็นสิ่งที่เขาควรไม่ควรยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลเซอร์ที่ส่องจนแสบผิวไปหมดแสงเลเซอร์แสบหมดแล้วมันจะแสบร้อนอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรจะต้องยอมรับความรู้สึกนั้นนั่นคือไม่ถูกต้องแล้ว
อืม อาใช่เพราะว่าบางทีอาจจะมีบ้างที่อาจจะยังลืมให้คำแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยช่องเนี้ยค่ะขึ้นมาคนไข้จะได้มีเขาเรียกว่าข้อมูลเนาะเก็บไว้ว่าเวลาเราได้รับการรักษาแบบนี้อันเนี้ยมันเป็นการรักษาที่เหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ ใช่ shockwave ก็ ยิงแล้วเรารู้สึกไอ เราก็อุ๊ยไม่ได้นะคะ
อืม
ยิงแล้วไออย่างนี้เราคนไข้ต้องรู้เองว่าไม่ควรทนต้องบอก
อืม
นะคะ ต้องบอกหรือยิงแล้วโอ้โหเจ็บแล้วแทบจะดิ้นหนีอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อีก
อื
เขาควรเป็นความเจ็บที่สบายๆทนได้อะไรเงี้ย ในตำแหน่งที่เรารักษาคอบ่าไหล่หรือทุกส่วนของร่างกายเลยจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ main หลักวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของคอบ่าว่าเครื่องมืออะไรอีกเดี๋ยวนึกสิ
ค่ะหลัก
PMS อีกตัวหนึ่งที่จะจัดการเรื่องของ
PMS ใช่ค่ะ
myofascial pain อันนี้ให้น้องเล่าว่าน้องเจอ
ค่ะ
myofascial pain ที่ใช้เครื่อง PMS ตัวเดียวแล้วประทับใจมีไหมคะเคสที่น้องเจอ
โอ้มีค่ะ เพราะว่า PMS เนี่ยมัน safe สำหรับการพูรู้สึกว่ามันใช้แล้วค่อนข้าง ไม่ต้องระมัดระวังเยอะมากเท่ากับ
อือฮึ
เครื่องมืออื่นๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีข้อควรระวังอยู่ดีค่ะว่าถ้าเกิดว่ากระตุ้นแรงเกินไปเส้นประสาทล้ากล้ามเนื้อบาดเจ็บได้เหมือนกันค่ะมี fatigue มีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ของกันภูที่เจอเคส PMS หรือว่าแม่เหล็กอะค่ะก็จะเป็นเหมือนกันค่ะคอบ่าแต่ว่าอาจจะมากกว่า MPS หน่อยนึงคือมีปัญหาเรื่องของรากประสาท กดทับด้วยค่ะก็มีอาการล้าวลงแขนอะไรพวกเนี้ยเพราะแม่เหล็กอ่ะมันจะเป็นตัวที่จัดการกับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของเส้นประสาทโดยตรงได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยครบจบในหนึ่งเดียวเลยก็คือแม่เหล็กกระตุ้นเข้าไปค่ะมันก็จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเราหดคลายเป็นจังหวะเนาะมันเป็นแม่เหล็กปล่อยออกไปแล้วร่างกายเรามีเส้นประสาทที่ปล่อยสัญญาณไฟฟ้าอีกค่ะก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
หดคลายหดคลายตามจังหวะที่เราใส่ความถี่เข้าไปเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่คนไข้ได้รับอะค่ะบางคนจะกังวลเนาะมันเหมือนมีไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่ความจริง PMS ไม่ได้ทำให้ไฟช็อตหรืออะไรค่ะมันเป็นแค่แม่เหล็ก
อือฮึ ค่ะ ใช่ เป็น เป็นกระตุ้นเส้นประสาททั้งหมดเลยทั้งเส้นประสาททั้งแบบเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่คือกระตุ้นหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่
อือฮึ
อะไรแบบมันเล็กอะไรนะคะ small fiber large fiber ได้หมด
ได้หมดเลย
ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคนไข้ที่มีอาการของเขาเรียกว่า อาการปวดแบบเรื้อรังมานานแล้วค่ะที่ผู้ใช้คือเคสนั้นนะเขาเป็นไม่หายเลยค่ะไมเกรนเป็นตลอดแล้วบวกกับมันอาจจะมีอย่างอื่นกระตุ้นด้วยค่ะก็คือเป็นเหมือนแบบมีฮอร์โมนมีเหล็กเงี้ยบ้างแต่ว่ามันจะยิ่งเป็นหนักมากถ้าเกิดรู้สึกปวดตึงที่คอร่วมอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
นั่นก็ใช้แค่แม่เหล็กอย่างเดียวเลยค่ะเก็บตั้งแต่
อือฮึ
สะบักขึ้นไปท้ายทอยจนถึงนี่เลยค่ะ ขมับ เหนือกกหูพวกนี้ค่ะก็จะปลอดภัยหน่อยถ้าเป็นเลเซอร์เราก็จะเสียวๆนิดนึงเนาะเพราะแถบนี้มันใกล้ดวงตาด้วยแล้วก็มีผมผิวบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเลเซอร์จะโดนจ่อที่ผมนานๆก็ไฟลุกนะคะ
มาไม่ใช่ค่ะ
ผมไหม้เลย
นั่นค่ะน้องก็เลยรู้สึกว่า PMS อะจริงๆถ้ามีนะคะถ้าที่ไหนมีอะมันก็จะจบได้แล้วเพราะว่าแม่เหล็กอะค่ะมันก็ไปปรับเขาเรียกว่า
อืม อือฮึ
neuroplasticity เนาะของกลุ่มคนไข้ที่เขามีปัญหาในเรื่องของปวดเรื้อรังแล้วเพราะบางทีอะกล้ามเนื้อหรืออะไรมันคลายมันได้รับการ exercise มัน balancing ได้แล้วแหละแต่ว่าบางทีเส้นประสาทนะคะมันยังไม่เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องแม่เหล็กก็เข้าไปช่วยจัดการตรงนั้นด้วยมันไม่ใช่แค่แก้อาการ
อือฮึ พี่ว่านะการเทคนิคต่างๆของการใช้เครื่องมืออะการ ได้รับความรู้หรือการแนะนำในเทคนิคที่เหมาะสม พี่ว่าก็ ไม่ทำให้การใช้เครื่องมือนั้นดูเละเทะนะคะ
ง่ายเลยค่ะ
พี่ไม่เห็นด้วยเลยที่มีการใช้คำว่าโอ้ย PMS ตอนนี้ใช้กันเละเทะไปหมดแล้วไม่เละนะคะถ้าเละจริงเนี่ยเราขายไปทั้งหมดถ้ายี่ห้ออื่นด้วยแล้วพี่ว่าทั่วประเทศเนี่ยเป็นพันเครื่องแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ผลจริงก็ไม่น่าจะมีใครซื้อนะคะ
<laughs> ปูรู้สึกว่าแล้วก็ทุกคนที่เป็นผู้ให้การรักษาค่ะทั้งคุณหมอเองทั้งนักกายภาพเอง
อือฮึ เขาอยากทำวิธีที่ถูกต้องนั่นแหละ
ทุกคนถูกข้องใช่ค่ะทุกคน มีใจที่อยากจะทำให้อาการของคนไข้เคสที่ตัวเองได้รับผิดชอบมีหน้าที่ตรงนั้นนะดีขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่เพียงแค่ว่าข้อมูลที่ได้รับอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ แต่คลินิกนั้นอาจจะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจบมายังไม่เข้าใจเครื่องมือที่ดีพอมีการใช้ที่ผิดพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยพี่ว่าก็ควรได้รับคำแนะนำอย่าง
อ่า
สร้างสรรค์เนาะ
อืม
พี่ว่าพี่จะชอบอะไรแบบนี้บ้างพี่ว่าเราถึงจำเป็นที่จะต้องเนาะมาคุยกันแบบนี้เพื่อจะ เกิดประโยชน์บ้างพี่คิดว่านะในวงเล็กๆของทั้งนักกายภาพแล้วก็วงกว้างออกไปของในระดับประชาชนที่จะได้รับทราบนะคะ
อืมจริงค่ะภูเห็นด้วยเลย
เพราะเรามีประสบการณ์เยอะมากนะอย่างพี่ดาเนี่ย16 ปีอย่างน้องก็เกือบ10 ปีแล้วนะคะพี่ดาถึงแม้ว่าไม่ได้เป็น PT หรือนักกายภาพบำบัดเป็นผู้บริหารที่นำเข้าเครื่องมือแต่ว่าบอกเลยว่าในสมัยแรกๆเนี่ยคือเป็น instructor เลย
อืมค่ะ
ไปแนะนำการใช้ที่ถูกต้องเพราะว่าเราเป็นไม่ได้เป็นนักกายภาพเนาะ เราทำให้ตัวเองได้แต่ว่าบางทีเราไปทำให้คนไข้ไม่ได้
อ่าใช่ค่ะ
แต่เราไป ทำให้แพทย์เป็นตัวอย่างในบางครั้งนะคะ
ค่ะซึ่งก็เป็นแค่ตัวเขาเรียกว่า
อือฮึ
ตัวอย่างเบื้องต้นถูกไหมคะอืม
ถูกต้องถูกต้องพี่ดาไปมาน่าจะ60จังหวัดทั่วประเทศอะเกือบทั่วประเทศเลย
โอ้
ไปมาเยอะมากก็ไปทำงานร่วมกันกับ
ลงให้คำแนะนำเองเลย
แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเยอะมากก็เลยรู้จักหมดเลยเหนือใต้ ตกออกอะไรแทบจะรู้จักทั่วประเทศเลยช่วงที่โฟกัสเข้ามาใหม่ๆนะคะ Focus Shockwave มาตั้งแต่ปี52
อุ้ย
ยาวถือว่ายาวนานมาก
10 กว่าปี
คุณหมอบางท่านอาจจะยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำไปหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้เอ็นเข้าแพทย์ด้วยซ้ำไป <laughs> ในขณะนั้นที่พี่แบบ
อยู่ในวงการแล้ว
ใช่อยู่ในวงการแล้วแล้วก็เล่นเครื่อง Focus Shockwave แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นภูว่าจริงๆช่องเนี้ยจะมีประโยชน์อย่างที่พี่ดาว่าจริงๆค่ะเพราะว่าทั้ง
อืม
experience ที่พี่ดาได้เรียนรู้มาทีมพวกเราอาจารย์ที่ให้คำแนะนำ
ค่ะ อือฮึ
ช่วยรีวิวงานวิจัยคอยถ่ายทอดความรู้
ใช่เราไม่มั่วแน่นอนนะคะข้อมูลต่างๆที่เอามาพูดอ่ะ
นะคะอืมอืม
มีงานวิจัยรับรองแล้วในอนาคตช่องของเราก็อาจจะมี guest ที่เป็นแพทย์ด้วยเพราะมีอาจารย์หลายท่านบอกว่าพี่ดาทำช่องเถอะ
ค่ะ
ทำช่องเถอะเดี๋ยวผมมาเป็น guest ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็น่ารักมากนะคะ
โอ้จะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ
ใช่เราอยากทำมากๆเพราะว่าพี่เห็นว่าตอนนี้ใน เขาเรียกว่าอะไรในตลาดหรือในช่องต่างๆเนี่ยก็มีคนมาทำเรื่องสุขภาพกันเยอะแต่พวกตัวจริงต่างๆที่แบบใช้เครื่องมือกันมาจริงๆเนี่ยยังไม่มีใครออกมาทำจริงๆเลย
อืม อืม
ด้วยอะไรก็ตามมันต้องเป็นกลางมากๆเลยนะคะในการออกมาพูดเนี่ย มันต้องไม่ commercial มันต้องเป็นกลางมากๆเลยมันถึงจะเกิดประโยชน์ไม่ใช่พูดไปแล้วก็ tie-in เข้าสู่เครื่องมือขายเครื่องมือเราก็ไม่เอาแบบนั้นนะคะ
ค่ะงั้นก็ให้ทุกคนติดตาม
ค่ะ ทุกคนติดตามต่อไปนะคะ ว่าช่องของเราจะนำเสนออะไรใน EP ต่อไป